สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ฝนก็มาอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่พัสวีนะคะ ที่ท่านมีเมตตาให้กับเด็กๆบุญตาแล้วก็บุญเติมนะคะ เอ่อได้ไปรับวัคซีนแล้วก็หยอดเห็บหมัดแล้วคุณหมอก็ อ่าถ่ายพยาธิให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณพี่พัสวี อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเอ่อและมีอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณแม่ส้มนะคะ ท่านก็อ่าได้ให้ค่าน้ำมันพาน้องบุญตากับน้องบุญเติมไปรับวัคซีนด้วยนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านทั้งสองนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ เฮงเฮงปังปังในทุกๆเรื่องค่ะ สาธุสาธุนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญมาโดยตลอดค่ะ ค่ะเด็กๆก็มีน้ำหนักชั่งชั่งน้ำหนักได้สองกิโลนะคะ แล้วก็ อ่าน้องวัดไข้นะคะ ก่อนก่อนรับวัคซีนก็วัดไข้นะคะ ไม่มีไข้นะคะ พาน้องเดินทางไปโอ้ฝนก็ฟ้าร้องฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ ก่อนไปก็คือตกปรอยๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ฤดูฝนนะคะ เมื่อคืนนี้กระหน่ำแบบรุนแรงมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้โอ้โห ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้านะคะ อ่าก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อ่าไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ เพราะว่า ฤดูฝนนี้ก็อันตรายนะคะ ขับรถไปไหนมาไหนก็ถนนก็ลื่นอย่างเงี้ยนะคะ อันตรายเยอะนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะเด็กๆก็ตอนนี้นะคะ แม่น้อยก็พาเด็กๆมาถึงบ้านแล้วนะคะ พามาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ให้เด็กๆพักผ่อนนะคะ ก็ ดูอาการเด็กๆตอนเย็นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็มืดครึ้มมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคุณหมอก็บอกว่า น้องก็ไม่งอแงนะคะ ไม่งอแง พาไปก็ไม่ร้องนะ ขึ้นรถไปก็ไม่ร้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ว่าง่ายมากเลยนะคะค่ะ ก็ ถึงบ้านแล้วก็ให้พักผ่อนกันค่ะ พักผ่อนนะคะ ส่วนแม่น้อยก็จะทานข้าวแล้วนะคะค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ อ่า ชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆนะคะ ถ่ายพยาธิ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ